เล็บยาวนะเราอะ
อืม
เล็บยาวนะ
อืมเล็บยาว เป็นว่าตัดเล็บไก่อีกนี่ตัดแล้วก็มาน่ะตายายหันหันท้องยายกัวไปแงบสิจีนอีน่ะ
อืม
พยาบาลหน้าก็คนตัวนะ <laughs> แต่มันก็ยังบ่สกปรกกูเตี้ยปัดเท่าสกปรกไงนี่ย่างวันเดียวมือสะอาดชิบเป่งเลย มาขอฉีดยาบาดทะยักเพิ่นว่านี้ผมไม่ได้ ตั้งโรงพยาบาลมาถามว่ายายใครยาฉีดยาบาดทะยักเข็มปักไอ้น่ะยายเย็บที่นอนเนี่ยมันได้นี่กลัวที่สุดคือเข็มไปปักในที่นอน มัน ลืมเอาออกของอย่างของ เนี่ยกลัวขนาดอะ กลัวไปปักไปเพื่อน
เย็บ
ว่าอย่างแม่ขอขนาดที่อยู่แล้ว ขี้มูกออกอะ
เย็บตีนอนขวดลืมเข็มละไหมฮะ
เออกลัวเลือกขีนละไว้เดี๋ยวนี้นะกูกลัวเป็นโตดเงาเลยนะ